ทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราไปทำเมนูพะโล้ในตับกันค่ะทำง่ายๆแต่ใช้เวลาตุ๋นนานหน่อยนะคะเดี๋ยวไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ทุกคนอยู่กับพี่นะคะ นูรีเครซี่ผักในช่องสาวออฟฟิศติดครัวค่ะ วันนี้นะคะสังเกตว่าพี่จะติดไมค์ด้วยนะคะ เพราะว่าข้างบนน่ะมีเสียงฝนตกนะคะ จะมีเสียงรบกวนได้ค่ะ แต่แน่นอนค่ะฝนตกไม่เป็นอุปสรรคต่อการเข้าครัวนะคะค่ะฝนตกแบบนี้นะคะ เรามาทำเมนูอะไรที่อุ่นๆร้อนๆกันดีกว่านะคะ เหมาะกับ ช่วงเวลาฝนตกแบบนี้ด้วยนะคะ เมนูที่พี่จะทำให้ดูกันในวันนี้นะคะ เป็นเมนูพะโล้เครื่องในไก่ค่ะพะโล้ก็เป็นเมนูที่อยู่คู่ครัวของคนไทยเรามาอย่างช้านานนะคะ ในมือของพี่ก็จะมีเครื่องพะโล้แล้วก็มีผงพะโล้อยู่ในมือแล้วนะคะสำคัญอยู่ที่การใช้เวลาในการตุ๋นและก็การใช้เครื่องเทศสมุนไพรที่เหมาะสมนั่นเองค่ะ ในส่วนของวิธีการต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับพะโล้เครื่องในไก่ในวันนี้นะคะ ขอแนะนำวัตถุดิบกันก่อนนะคะ หลักๆเลยที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะมีเครื่องพะโล้นะคะ ผงพะโล้ค่ะพริกไทยดำค่ะ กระเทียมรากผักชีนะคะ ขิงหั่นแว่นนะคะ แล้วก็ผักชีสำหรับโปะหน้าค่ะ ในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ น้ำตาลทรายแดงเกลือน้ำตาลปี๊บซีอิ๊วดำและก็ซีอิ๊วขาวค่ะ ในส่วนของเนื้อสัตว์นะคะ หลักๆเลยค่ะ ก็จะมีเครื่องในไก่นะคะ ทั้งตับและก็กึ๋นนะคะ1กิโลค่ะ เนื้อไก่นะคะเล็กน้อยนะคะ ข้อไก่ค่ะสักประมาณครึ่งกิโลกว่าๆนะคะ แล้วก็ไข่ด้วยนะคะ เรียกได้ว่า ชิ้นส่วนของไก่เนี่ยครบทุกชิ้นส่วนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือปรุงกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราโขลกพริกไทยกระเทียมรากผักชีกันก่อนนะคะ พริกไทยใส่ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ ถุงไร่ทิพย์10 บาทอะค่ะ ใส่ไปประมาณเศษ1/3นะคะ แล้วก็ รากผักชีนะคะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ สัก 3-4 กลีบก่อนนะคะ เอาละลงมือปรุงกันเลยนะคะ เริ่มแรกค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ เสร็จแล้วเราใส่น้ำมันลงไปนะคะ เพื่อเจียวสมุนไพรก่อนค่ะ ใส่เยอะสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาส่วนสัดส่วนของไก่ทั้งหมดนะคะ ลงมาคั่วด้วยค่ะ เอาละตอนนี้ฝนก็เริ่มหยุดแล้วนะคะ พี่ก็ถอดไมค์ออกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ น้ำมันของเราก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ เราใส่สมุนไพรที่เราตำไว้แล้วนะคะ ลงไปเลยค่ะ กระเทียมพริกไทยรากผักชีค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะ สมุนไพรเริ่มสุกแบบนี้นะคะ เราใส่ไก่ลงไปเลยนะคะ เริ่มที่ตัวตับก่อนเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เบามือนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเขาจะขาดได้นะคะ เราทอดให้เขาเซ็ตตัวสักนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเขาเริ่มแข็งแล้วเนี่ย เราก็คนได้นะคะ พอตับเราเริ่มแข็งนะคะ เดี๋ยวเราใส่ข้อไก่กันได้เลยค่ะ ข้อไก่นะคะ ตามด้วยเนื้อไก่ลงไปเลยค่ะ จะสังเกตได้ว่านะคะ พี่จะล้างทำความสะอาดนะคะ ในส่วนของกึ๋นเนี่ย ก็จะเอา ดึงมันออกแล้วด้วยนะคะ บางส่วนค่ะ สำคัญตรงพวกกลิ่นต่างๆนะคะ เราต้องเอาเศษอาหารที่ติดอยู่ที่กระเพาะไก่เนี่ยออกให้หมดเลยนะคะ เวลาทานแล้วเนี่ยจะได้ไม่รำคาญเวลาไปทานเจอกับพวกอาหารไก่ที่เหลืออยู่ในเศษกระเพาะนะคะ เราทำเองเราก็ดูแลเรื่องความสะอาดอยู่แล้วนะคะ เอาละถึงตอนนี้นะคะ เราจะใส่น้ำลงไปเลยนะคะ ให้ท่วมตัวไก่เลยนะคะ เร่งไฟแรงได้เลยค่ะ เร่งให้น้ำเขาเดือดนะคะ สักประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ทีเดียวเราจะตุ๋นยาวๆเลยค่ะ รอให้เขาเดือดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่เครื่องพะโล้กันนะคะ ตรงนี้พี่เร่งไฟแรงสุดเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่กระเทียมนะคะ ที่เราบุบไว้ค่ะ ประมาณ1หัวใหญ่ๆเลยนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่เยอะนิดนึงนะคะ ลองใส่ลงไปดูก่อนนะคะ 1 จากนั้นก็จะเป็นซีอิ๊วดำค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ พอเดือดแบบนี้เราช้อนฟองออกได้เลยนะคะ ตามด้วยเครื่องเทศค่ะ ใส่อบเชยสัก2ก้านพอนะคะ แล้วก็ผงปรุงค่ะ พี่ใช้ยี่ห้อนี้นะคะ เป็นประจำเลย ใส่ลงไปตอนเดือดเลยค่ะ ผงก็จะได้ไม่จับตัวเป็นก้อนนะคะ ผงพะโล้เรากลัวไม่ถึงรสนะคะ เราจะใส่ผงพะโล้เพิ่มต่างหากอีกปลายช้อนนะคะ คอยคนให้ผงพะโล้เขาละลายก่อนนะคะ เสร็จแล้วให้เราชิมรสดูนะคะ ใส่เกลือลงไปสักประมาณ1ช้อนชานะคะ เราใช้ไฟเบาสุดเลยนะคะ แล้วก็ตุ๋นไว้แบบนี้นะคะ ปิดฝาไว้เลยค่ะ ตุ๋นยาวๆไปเลยนะคะ ประมาณ 45 นาที 1 ชั่วโมงได้ยิ่งดีนะคะ จนน้ำเขาเริ่มงวดเลยค่ะ ระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปเตรียมไข่ต้มกันก่อนนะคะ ค่ะ อันนี้จะเห็นได้ว่าเขาเดือดแรงนะคะ แต่จริงๆใช้ไฟเบาสุดแล้วนะคะ ถ้าเราเปิดฝาดูเนี่ยก็จะเดือดแค่นี้เองค่ะ เราไม่ต้องทำอะไรนะคะ ไม่ต้องคนไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะคะ ตุ๋นไปเรื่อยๆเลยค่ะ เดือดเบาๆไปประมาณนี้นะคะ ปิดฝาไว้เลยค่ะ เดี๋ยวต้มไข่ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไข่ต้มให้สุกนะคะ ในน้ำเดือด 7 นาทีค่ะ เอาละไข่ต้มของเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักไข่ต้มใส่ในน้ำเย็นนะคะ จะได้ปอกได้ง่ายๆค่ะ แล้วเราก็ใส่ไข่ลงไปได้เลยนะคะ ไข่ที่เราปอกไว้นะคะ เราอาจจะผสมด้วยซีอิ๊วสีดำนะคะ เพื่อให้ เนื้อไข่ก็ดูเป็นสีดำนะคะ แต่ว่าพี่ไม่ใส่นะคะ พี่ก็จะใส่ไปทั้งแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ปิดฝาตุ๋นต่ออีกสักหน่อยหนึ่งนะคะ เอาล่ะขณะนี้นะคะ ผ่านไปแล้วประมาณ 40 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อที่ตุ๋นไว้กันสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวให้ดูตรงข้อไก่นะคะว่าเนื้อเนี่ยเขาเปื่อยพอสมควรแล้วหรือยังนะคะ ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เราจะตุ๋นต่ออีกสักหน่อยก็ได้ หรือว่าเราจะพอแค่นี้ก็ได้ค่ะ เอาล่ะสำหรับพี่เนี่ยนะคะ ความเปื่อยยุ่ยของเนื้อนะคะ แล้วก็รสชาติของน้ำเนี่ยเข้มข้นมากๆแล้วนะคะ พี่ก็จะปิดเตาแล้วนะคะ แต่ก่อนปิดเนี่ยมีเคล็ดลับดีๆค่ะ วางต้นผักชีลงไปเลยค่ะ สักต้นหนึ่งหรือว่า2ต้นก็ได้นะคะ วางแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็อบไว้นะคะ ประมาณ1นาทีนะคะ นี่ค่ะ ใส่ผักชีอบลงไปแบบนี้นะคะ หอมเตะจมูกมากๆเลยค่ะ เอาละทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ ซึมเข้าน้ำเข้าเนื้อแล้วก็เนื้อเนี่ยเปื่อยกำลังได้ที่แล้ว เดี๋ยวพี่ปิดเตาเลยแล้วกันนะคะ เรียบร้อยค่ะสำหรับพะโล้เครื่องในไก่ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันเลยค่ะ และนี่ละค่ะพะโล้ถ้วยนี้นะคะ ถึงเครื่องมากๆเลย เนื้อเปื่อยยุ่ยนุ่มละลายในปากเลยนะคะ ได้รสชาติของเครื่องเทศและอบเชยค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ วันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ และเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันอีกในคลิปหน้านะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ